ก็เกี่ยวจิกเล่งพี่กบตีหัวจระเข้นะแล้วแบบเกียวดันแบบเกียวยินแบบนี้แล้วเกียวไม่รู้ว่ามันมีตรงนี้ด้วยนะแล้วมันทามวนเลยที่มือกินนายไอหัวจระเข้อยู่นู่นนู่นอยู่นู่นในกล่องทําไมหัวจระเข้พี่พ์เสียงพี่กบเราดามางดีๆอยู่เลยทางน้องเกียใครทําอะไรเนี่ยมึงทพองหมดแล้วเนี่ยทพองหมดแล้วเนี่ย แก็อยู่ับช่องสวายตัวเดยนนะคะคือว่าเกียวจะเล่นพี่โก,ก,ก๊บตีหัวจระเข่้นะแล้วแบบเกียวดันแบบเกียวเกียวยิดแบบนี้นะเกียวยิดแบบนี้แล้วเกียวไม่รู้ว่ามันมีตรงนี้ด้วยนะแ,บบนแล้วมันห่ามวันเลยที่บึก <c oughs> พี่กบจะด่าอันนี้อันนี้ไม่ได้เตรียยจริงๆนะทุกคนพี่กดจะด่าเกียวไว้ประกอบให้เลย เอาก็ตาช้างก็ตาช้างเกียวคิดว่าเกียวจะเล่นติ๊กตอกหน่อยเกียวจะเล่นติ๊กตอกแบบว่าจะหัวนีนะแล้วก็เล่นฉลํบนะเ้าอาแต่ว่าตกตาเลยอ่ะมีเกียวโดนงับแน่งั้นมันแตกเลยเหรอใช่มันแตกหมดเลยเมื่อกี้มันมีอย่นีนี่นี่มันจะมีแบบว่าเป็นเป็นท่อนเดียวอ่ะนี่มันจะมีแบบว่านี่นี่นี่มันลายแตกมันอย่นี้เดี๋ยวเดี๋ยวเกียวจะลองประกอบดูหน่ัน กูแมวกูว่าชาจะโดนโดนเดี๋ยวเราแอบตั้งกล้องไว้ในห้องด้วแล้วก็บอกว่าทตตั้ตกแตหมดเลยอันนี้ไม่ได้เตรียมจริง,รงๆนะไม่ไเตรียมกันจริงๆอันนี้สาบานไม่รู้อันนี้สาบนนนสาบนไม่รู้ว่าอีนี่นี่นี่เมื่อกี้มันเป็นแบบนี้นี่เป็นซีกตาาตอกตาชามิดเมื่อกี้ต้องเป็นซีกอตาชามเขาคงไม่รู้หรอกนะเขาคงแม่อันนี้ดู อีอันนี้จริงๆไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อันนี้เลยนะทุกคนไม่ได้ถ่ายทําคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดงตอนตอนที่หยิบเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายนะนี่มันแตกจริงๆเลยนะแต่ว่าพี่กบน่าจะไม่แต่วพี่กบน่าจะไม่รู้แหละเราจะสร้างแล้วมันอยู่ตรงไหนของหัวมันฮะไม่รู้อ่ะเดี๋ยวเราจะเต้นติ๊กตอกต่อนะฉันลามนะจอมงับคอีกกลัวโดนด่าจังฮู้ไม่ อน้าเมย์จะช่วยฉันด้วยนะกูไม่เกี่ยวเอาต้อให้พี่แพรช่วยทายให้พี่แพรช่วยพี่แพรต่อยกบฉันคุณไม่เกี่ยวไปอแอมดามาต่เด็กพี่กบกลับมาแล้วนะเก่งเจอรวันที่สุดเลยหวัดดีพี่ตาหวัดดีอ๊อเมียคุณผู้ชายนะใครเลยวะพี่กบอยู่ไหนเหรอเขาใครอะไรเนี่ยเดียวพี่กบมาแล้วทุกคน ตอนนี้พี่กบไปแทคกซีตัวเปียกกลับมาอยู่นะยังไม่ได้เข้ามาสตูเขาก็เลยยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคุณคุณทมใช่ไหมคุณถามอะไรผมไม่รู้ผมไม่เกี่ยวยังไม่มีใครรู้ตอนนี้เดี๋ยวขึ้นไปหาพี่กบแ้านนึงนะคะพี่กบพี่กบพี่กบอยู่นู่นนะลูกเอเดี๋ยวรอดูพี่กบอันน้ำก่อนนะคะเกิอจะขึ้นไปแอบถ่าย ทุกคนถ้าใครสนใจนะว่าเกียอทาอะไรเกียอทา P K เกียวทา P K นะคะนี่ P K ทาแล้วแบบว่าสิวแห้งนะคะนันเป็นอย่างไขึ้นอันนี้เกียวก็ขายอยู่นะคะเดี๋ยวเราแบบเปิดไม่ใช่เราแบบปิกตัวเอไม่เปิดตัวรอรอย่างนิดนะคะเดี๋ยวเกียวจะเอามาขายแบบเป็นเซตเป็นแบบ ชุดทีเคเลยนะคะรอดูกันตอนนี้พี่กบยังไม่รู้เกี่ยวควยังเลยทุกคนพี่ก,บ,ก,กบเขาจะเอาไปทําอะไรไหมอ่ะมันหกักมันแตกหมดเลยวะเกียวไม่ได้ตั้งใจนะพี่กบน้องไม่ได้ตั้งใจจริง<อ>ขอโทษได้ไหมอ่ะขอโทษขอโทษตอนนี้ทำไหมอ,อ่ะเดี๋ยวไปติดให้กับกาตาช้างนะตอนนี้ยังหักกาตาช้างไม่เจอแพี่กบพี่กบอยู่นู่นนะพี่กบยังไม่รู้อะไรนี่ มีกระสุนตาเธอคนนี้ไม่รู้ฉันเป็นอะไรคุณเมย์เป็นผู้สนับสนุนนะคะ <What? S 1> ผู้สนับคุณเมย์ผู้สนับสนุนโดยตรงแล้วก็คุณโพเบผู้สนับสนุนตรงตรง,ตรงอันนี้โดยตรงคนนี้ตรงตรงเกี่ยวเป็นผู้กระทำอันนี้พี่โกน่าจะขึ้นไปบนบ้านเดี๋ยวเราขึ้นไปหาพี่กบเป็นบนบ้านนะคะตื่นเต้นพี่บกยู่นี่

เดี inas, ่ยวนะพี่กบไม่เชื่อพี helmet, ่กบไปดูคลิปได้เลยว่าหนูไม่มีสิทธิ์่งตัวเลยนะไม่ได้เลยทำไมทำแบบนี้ทำอะไรพิมพูู้แล้วเหรอฮะทำไมทำตัวเป็นเนี้ยพิมพ์ดูแลหรอฮะตาแบบนี้เนี่ยตาเห็นหลับตาเลยทำไมทำแบบเนี้ยตาจนฝ่อมาแล้วเนี่ยฮะทำไมทำตัวแบบเนี้ยใกล้ตาบอดเลยนะอันนี้อันนี้ซิปูซิฟูร์ มแม่บอกว่าเราน้ำหนักไงเอาแม่ไปเปิดใหม่เปิดใหม่คุณพ yeah. no. no. sure. ่อเปิดใหม่เย้น้อยังไม่รู้ตัวยังไม่รู้ตัวว่าจะเกิดอะไรขึ้นแป๊บแป๊บแปบน้องก่อนแป๊บน้อง ไป,ไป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 กลับไปได้เดี๋ยวเจอกันที่ห้องไม่รู้ขเ,ขขเขาเขาคิดว่าเราจะแกล้งเขาไม่ได้แมค,ความจรันคือความจริงพี่กบจะไปรู้ไหมมันคือความจริงพี่กบยังไม่รู้นะคิวต้องทำตัวยังไงดีถ้าพี่กบจับได้แล้วพี่กบรู้แล้วกิวต้องทำตัวยังไงถ้าพี่กบไม่รู้รู้ว่าคิวต้องสารภาพคิต้องบอกพี่กบตรงๆ หรือว่าให้พี่กบดูเองแล้วก็ถามว่าใครแล้วก็ค่อยมาสารภาพหรือว่าจะสารภาพเลยต่อถ้าอยู่แล้วเาจะใช้ยังไงคุณผู้หญิงทำไมผมคุ้นๆแบบนี้ผู้หญิงอย่าพยายามให้หนุนนะผู้หญิงเป็นพยานให้หนุนเราอยู่เป็นพยานให้นะว่าเราไม่ได้ทำนั่นแหละ้องไม่ได้ทำนะโอเคโอเคเกี่ยวกับเป็นนอนแล้วทุกคนผู้นาายบยบายจุ๊จุ๊ทุกคนตอนเช้าแล้วนะคะตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงครึ่ง พี่โกยังไม่ลงมาในสตู้เลอ่ะเฮ้ยน้องทำงานทำงานดีๆทำงานดีๆเฮ้ยคนนี้อู้งานกดโทรศัพท์ไม่ได้ทำงานทำงานทำงานอู้งานไม่ได้อู้งานนี่นี่นี่จะทำไรนอท้าประชานเนี่ยนอท้าประชานฮะเอ้ยไม่ชนลูกพี่เหรออะไรครับเอ้ยไม่ชนลูกพี่เหรอใครไม่ชนลูกพี่เหรอผมไม่ได้เป็นอะไรนะ กูไม่ได้เป ja ่นตอนนี oh, ้ชายกำลัาจะเป็นเนี่ยไม่ช่วยลูกพี่เหรอช่วยทำ่มดูเนี่ยนอนท่าประธานนะประธานอะไรจะเล่นเกน่าชอบฉันร่ามได้โอมกันเลช้านล ยังไม่ลงมาหรอเขายังไม่รู้เหรอแต่เมื่อคืนแล้วมีพี่รถอันนี้สปอนเซอร์จริงๆเหรอสปอนเซอร์อะไรสปอนเซอร์จระย์เฟรนช์ฟาร์มจระเข้นช์ฟาร์มอุ่นอ๋อฟาร์มจระเข้ลช์ฟาร์มอหรอเขาจะว่าอะไรมเนี่ยเขาไม่รู้หรอกเนาะเขาไม่รู้หรอกเดี๋ยวเกี่ยวต่อกัรจ่อตาช้าแป๊บเดียวก็ได้ละตอนนี้พี่กบมานั่งที่เปลย์แล้วนะคะวววววววงงงงงงง เฮ้กูบดากูบดาจะไม่ได้กูบด่าคูบด่าคุบดาเดี๋ยวเราก็จะตั้งกล้องอยู่ในห้องเลยนะคะไม่รู้วพี่กบจะมาเมื่อไหร่เาดิเดยวเดียวเดียวเดียว้สิพู ไม่ใช่สเปดสิบูน่นายไอหัวจระเข้อยู่นู่นนู่นนู่นอยู่นูนกรู้ลูกพี่รู้แน่เลยไอเกียวเนี่ยอะไรลูกพี่รู้แน่เลยฮ่าฮสินายอยู่อะไรสมน้ำน้อะไรเพื่อมันั่งเนี่ยไม่ได้เลยนะนี่คุบงใช้รหัสยังไงนะใจ้จำรหัสฉันไม่ได้แล้ว ทำไมหัวจระเข้ที่เป็นแบบรมากินอะไรสินก็ทำมาย่งดีดีอยู่เล้วทำน้องเกลือทำน้องเกลืออะไรเพิ่งเข้ามาเนี่ยเมื่อกี้ตากลี่อะไรดาวก็ไม่รู้กลากูดคุยอะไรกันอ่ะกลาเกลืออะไรเพิ่งเข้ามาน่าคุยอะไรเนี่ยจะเข้าเฟนเนี่ยล่าดยังไงนะจะไม่ได้เมื่อกี้ตากลี่อยู่เสียอะไรดาวไม่รู้กลากลาเป้ยแล้วก็เนี่ยน้องเกลือเข้ามาทันทีเพิ่ยังก็มาทันทีเพิ่ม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 เพิมเพิ่มเพิ่ยเพิ่มเพิ่มเพ่มเพ่มเพ มฟันมันสวยเชีเ no, มื่อกี้เหมือนแบบฟันมะ่คลิปใช่ไหมไ้กล้องอยู่ไหนกล้องอยู่นี่เนี่ยเี่ยเนี่ยนาหนี่ตาเนี่ยเนี่ยเออันนี้อันนี้ก็กลนี่นี่แล้ว่าชาแบกอยู่ไม่ได้เปิดน้าเมยน้าเมย์ไปถามน้าเมย์ใครใครใครเอามดจะระเขะพังเล็กย่อยเล็กย่อยอมีแน่แหละมีีน่เนี่ย ไม่ขานะไม่ขาน้ำไม่ขาดยูไม่รู้เลไม่รู้เนี่ยคุบอกคุณบงใคอะไรเนี่ยมันหเรอเนี่ย้องหเรอเนี่ยน้าเนี่ยนเมีพรุแล้วพรุ่แบบพีรุเยอะมากเลยก็บอกไอ้ยาเฉยนกนเาได้เมื่อวานเนี่ยรนไม่ต้องเฉียกันี่อยู่ในห้องกันนี่แหละก็เพิ่งเข้ามาทำอะไรเนี้ยเอ้าทำอะไรแล้วยังไม่ได้ทำอะไร ช <ills> ิค yes! กี like. ah ้พายยังไม่ไดเข้ารหัสไปยูทูบเลยนยายาเนี่ยใครใครทำเนี่ยเนี่ยเนี่ยเพอเกียร์ทำไมเป็นคนแบบนี้อ่ะใช่เอาลวยอมรับผิดสิทำเทไงก็พหนูก็เนี่ยเนี่ยก็หาหมดเลยอ่ะเนี่ยชอบทำอะไรอเงี้ยเราแอบซ่อยู่ตรงนี้พี่โก้เขาไม่เห็น พี่กเข้าไปแล้วไปนาเหนิมนส้แล้วนาะเ่มอกดี๋ยวเราไปงปนอ,นนอ,นอ,องปงพี่โก้ดีก่าจะไปสลัดโตโเลยกบคะขอโทษน,นะคะพี่โก้คะขอโทษน,นะ <c oughs> พี่โก้เดีจะไปตีให้กับาตาชานะ <c oughs> เห็นไหมอู่อยูแล้วทำไปเห็ไหมน้องจะบอกให้ว่าน้องไม่ได้ตั้งใจตั้งแต่เมื่อคืนแล้วมันมันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อคืนแล้วที่พี่ละวันละแหวนที่เรายื้อกลุ้งมือกลุมือเราเราก็ย้แบบฮิแล้วพี่ก็ต้องอะไรล่ะคขะเทไดไม้ละทำให้มันดีเหมือนเดิมเดี๋ยวไปตีให้กับตาช้างได้ไหมไปไปไป เดี๋ยวเราจะมาซ่อมให้พี่โกกันนะคะพี่โก,กเขาไม่คุยกับเกียวนะเมื่อคืนไหนเกียวแค่จะเกียวแค่จะหยุดเฉยๆนะนี่เมื่อคืนมันมันทขาไมเสียงเบา,ากลัวกลัวมุสาแค <laughs> ่ะเสร็จแล้วนี่อาชาลียานะาชอบงากรูนี่เสียด้านหนึ่งอันอันนี้มันจะอยู่ตรงไหนนะอันี่ยกียไม่ได้ทำแน่ๆเลยนะอ๋อมันน่าจ,จะอยู่ตรงนี้หรือเปล่า อันนี้ไม่ได้เตรียมแกล้งนะเอ๊ะไม่ได้แกล้งเล่นนะเอ๊ะแบบว่าไม่ได้ไม่ได้แบบว่าแกล้งนะอันนี้คือจริงๆอันนี้คือจริงๆเกี่ยวทำแตกจริงๆริงนะล่เกี่ยวไม่ได้ตั้งใจทําแตกเกี่ยวแบบว่าเกี่ยวแค่จะแบบถ่ายติ๊กตอกถ่ายลงติ๊กตอกแล้วมันก็แตกเกี่ยวยังไม่ได้ถ่ายติ๊กตอกแล้วมันก็แตกก่อนแล้วก็เกี่ยวก็ไว้เลยที่กบก็ไม่อยู่ด้วยนั่นแหละก็แกล้ง ไม่ได้แกล้งเหรอขมาจ้าง um> ัดจนใครเชิญคลิปน um ok okay okay um ี้นะคะแกล้งก um ็ไ no ด้แกล้งแต่ไม่ได้ตั้งใจแกล้งโอเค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 ถ้าเข้าใจนะถือว่าเข้าใจก็ต้องเข้าใจถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องสมัยทุเรียนนะใครชอบให้พี่กดหัวร้อนแบบนี้นะคะคอมเมนต์มาเยอะๆเกี่ยวจะได้แกล้งเยอะๆเลยนะคะเหลือพี่เพลว์หนึ่งคนพี่เพลวอยู่ไหนจริงในใจเสมอ นั่นแหละค่ะทุกคนไปเด็กกำลังใจให้เกิ๊บร้อนจุ๊ก